สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านห้วยสีเสียดนะคะ จังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะมาซ่อมเปลี่ยนแกนนะคะ เปลี่ยนแกนเปลี่ยนหน้าแปลน จัดเข้าระบบแซมสามนะคะ ของรุ่นนี้นะคะเป็นเป็นของไทยท็อปนะคะ สีข้าวแล้วข้าวไม่ดันออกนะคะ แค้นบ่อย แล้วก็เครื่องน่าน่าน่าจะแรง ได้เอาเชือกมัดไว้นะคะ เป็นรุ่น มีร่อนบนร่อนล่างนะ ช่างกำลังทำการเปลี่ยน
เป็นเครื่องเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับสยามเทคนะครับ แต่ติดแบรนด์ไทท็อป แต่เป็นเครื่องโรงงานของสยามเทค ใช้มาน่าจะปีหนึ่ง ไม่เหลือแล้วครับ เพราะว่าหน้าแปลนเป็นระบบเดิม
เป็นระบบหน้าแปลนธรรมดา
มาไกลๆอย่างนี้จัด จัดครั้งเดียวให้จบไปเลย
กำลังเปลี่ยนแกนนะคะ
เดี๋ยวดูวิธีเปลี่ยนแกนเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปค่อยดูตอนสีนะครับ เดี๋ยวผมใส่อันนี้เสร็จก่อนนะครับ
ค่ะมาต่อกันนะคะช่างได้ทำการเปลี่ยนแกนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าแปลนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดแต่งระบบร่อนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องค่อนข้างสั่นมาก ค่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าเม็ดข้าวนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่ได้เปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนหน้าแปลนไปนะคะ
เอานี้ทับไปเลยก็ได้ครับ เอานี้ทับไปเลย
ค่ะลูกค้าแจ้งว่าข้าวติดบ่อยนะคะ ข้าวติดแค้นบ่อยมากเลย ใช้งานได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าอ่าติดตามช่างตุ้มจาก YouTube นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาดูให้ลูกค้าจ้ะ เปลี่ยนเข้าระบบหน้าแปนแซมสามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการใช้ให้ลูกค้าด้วย
ถ้าเข้าถ้าระบบนี้แล้วเนาะครับ พอดีเขามันไหลเต็มแล้วเขาไปทั้งเครื่องได้เครื่องไตได้ นะครับ ช่วงแรก หน้าแปลนตัวนี้เขาค่ายไว้มันอ่อนไปก่อนนะครับ จากการเริ่ม พอดีเขามันออกมาแบบนี้แล้วเริ่มหมุนขวามือ ขวามือที่จะเกี่ยว ขวามือถ้ามันยังไม่สะอาดเท่ากับขวามือ แต่การล่อเบิ้งนะครับ ขวามือไป ปึ๊บ อ่ะได้จุดที่มันสะอาดแล้วเขาล็อกไป เนี่ยครับ ตรงนี้เขาจะลดหน่อยลดหลายเขากับถ้าเกิดว่าอยากลดหลายๆเนาะกับปล่อยตกไกลๆเลย ถ้าเกิดว่าอยากลดหน่อย เขากับปล่อยตกออกมา นี่คือมันลงตัวแล้วเขาจะค่อยเอานะครับ แต่กระทำเบิร์ถ้าถ้าเกิดว่ามันฮ้อน ลองไพ่ออกเบิร์ก็ได้ไอ้ไพ่เลย ไพ่ ได้มองนอกแล้วก็ลองไพ่
เม็ดข้าวค่อนข้างดีเลยนะคะ
ตรงนี้มันหนักมันบอกอย่างนี้ต้องลอง
ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะซ่อมเครื่องสีข้าวนะคะกับช่างตุ้ม
ถ้าถ้าเกิดว่า ลอง ลอง
สามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองได้เลยนะคะ
ต้องต้องไปให้แบบนี้ฮ้อนนะครับท่านเพราะว่า
อ่าจังหวัด ใกล้เคียงอุดรธานีนะคะ เราจะรีบไปทำให้นะคะ ถ้าหากไม่ติดภารกิจใดๆนะคะเราจะรีบเข้าไปทำให้
ถ้าเกิดว่ามันไหลลงมาอีก ต้องขยับไปอีกหน่อย เดี๋ยวเขามันจะเริ่มง่ามเลยก็นี่อีกนะครับ
ข้าวเม็ดดีขึ้นไหมคะข้าวเม็ดสวยขึ้นไหม หรือว่าประมาณนี้
ถ้า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสีไปอีกประมาณจะสอบสองสอบ ล่มโตก็ดี
ย่าว่า วันนั้นว่ามัน มันไม่ขาวไม่ดำเออมันดำแต่มันไม่ขาวมันไม่ขาว
เนี่ยถ้าเราอยากจะตัดเพิ่มไปอีกนิด หมุนอีกเกลียวนึงเราก็ล็อกไว้ก่อนแต่อย่าให้มันร้อนมากครับถ้าร้อนมากไม่ไม่ดี ถ้าร้อนมากแสดงว่ามันขาด เนี่ยครับมาเบิ่งกระแสไฟที่นี่ตอนตอนไส้นาแปนนะครับ ตอนไส้นาแปนตัวเก่า มองมีขึ้นขึ้นจักแอมครับ สิบสิบหกสิบเจ็ดบอก อ่าเนี่ยเห็นบอกเครื่องเขาทำงานเบาขึ้น ทำงานเบาขึ้นเพราะอย่างเนี่ยหัวใจสำคัญเลยครับ
ติดไหม เรา ทีเดียวเต็มเลย
สีได้ไวขึ้นบ่จ้ะจากแต่ก่อน
อะไรนะ
จากแต่ก่อนสีได้ไวขึ้นไหมจ๊ะจากเดิมไหม
แต่ก่อนที่
เดี๋ยวนี้สีสีได้ไวเพราะว่าพอสีแล้วก็ติด
ไม่ไวค่ะไม่ไว มันจะติด มันจะติดตรงที่เป็น จุดอย่างเงี้ย
อ๋อหน้าแปลนมันใช่ไหม จ้ะ ก่อนหน้านี้คือติด
มันติด มันจะไม่ออกที่ที่ตรงเป็น ตรงที่มันเป็นแกนอ่ะ
แล้วก็มอ มอเตอร์ไม่หมุนเลย
ไม่หมดเลย หมุนเท่าไหร่ก็ไม่
ไม่ได้
เด็กๆก็มาเล่นเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าตรงนี้ว่าหมุนเท่ากับ ขีดได้ ถ้าเกิดว่ามันหมุนมันก็จะทำงานได้ดี มันบ่เป็นหยังถ้าเกิดว่ามันบ่หมุนช่วงแรกๆเขาก็เอามือซอยไปก่อนครับ พักเรื่อยๆแล้วก็ขีดโซ่แหลกกับขีดเดียว
มีแต่สองคนนั่นแหละสีคนอื่นไม่ได้เกี่ยว
พอ ขีดเดียวพอ ค่ะ
มีแต่เด็กมาเล่น
เอ่อน้ำตาลทั่วไปขายอุปกรณ์ทั่วไปครับ ประมาณร้อยยี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาท
โลแม็ก
โลแม็ก ใช่ครับเม็ดเริ่มดีขึ้น เริ่มเลี้ยงใบเขาแล้วเนี่ยครับ ใบเขาเริ่มว่างแล้ว
นี่เขาเรียกอะไรนะ
อ่าถ่ายวิดีโอไปลงยูทูบค่ะ
แต่ว่าเราจะได้ใบก็
ค่ะ
เรียกอะไร ใช้อะไรเล่นไม่เป็น
แม่เขาก็ระวังแล้ว ถ้ามันต้องแข็งหรือว่าไง ทำอย่างนี้ดีกว่าให้มันเป็นเรื่องแบบ เพราะแค่ระบบตั้งเขาเร็วสุดแล้ว แค่นี้กัน ขอแต่ยังให้พวกขอแต่ยังไม่ต้องอยากก็นั้นมาก หน้าแปลนตัวนี้ทำความสะอาดที่แจกนะครับเอามือเข้าลูบนี่ล่ะ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเหนียวมันจะหลบแม่เขา นะครับ เอาค่ะพวกออก มามันเหมือนแล้ว ปิด ปิดระบบไหลทุกระบบเลย แล้วก็ บีบหน้าแปลนให้อ่า ให้อ่านะครับอ่า แล้วค่อยสับสวิตช์ลงครับ ทำได้ครับ
อ่ะ
จำไว้
นี่คือการใส่งานเคียงที่ถูกต้อง พอดีใส่เสร็จเนาะ
แค่เคียงเชียงใหม่นะ
พอดีใส่เสร็จนะครับ หมุนออกซ้ายมือครับ ห้ามให้สปริงมันกด
จ้ะ
ถ้าสปริงกด เดี๋ยวสปริงมันหลา แต่ว่าถ้าทำคือผมเนี่ยสองสามปีใส่ไปเถอะครับหน้าแปลนตัวเนี้ย
จ้ะ
เนี่ยคลายไว้เห็นมันอ่อน มือหน้าเขาสิมาใส่เนาะ ปล่อยระบบทึ่งๆ ปล่อยระบบทึ่งไต่ไหลลงมาที่แรกมันจะเป็นกากนะครับ ไหลลงมาที่แรกเป็นกากปุ๊บ เขาเขาปล่อยได้แล้วเขาก็เริ่มหมุนเขาทีละเกลียว ทีละเกลียว
หมุนแล้วรอ
ทีละเกลียวนะครับ
จำได้ไหม
ดูการเปลี่ยนแปลงด้วย
ครับ ได้มองมัก ล็อกน็อตหางปาก โอเค
หมุนหมุนแล้วดูการเปลี่ยนแปลงด้วยนะจ๊ะว่าข้าวลงมา เพราะว่าช่วงแรกหมุนออกไปข้าวอาจจะยังเป็นกากอยู่
จ้ะ
ครับ ก็คือ ค่อยๆหมุนไปที่ทีละเกี่ยวบ่ต้องเร็วนะครับบ่ต้องทำคล่องคือผมนะ เพราะว่าผมทำคล่อง
อันนี้เขาเขาทำงานแล้วเขาไปช่าง
ครับ ก็คือหมุนทีละเกลียวครับ แล้วก็รอเบิ่งเปลี่ยนแปลง
เราไม่ใช่
ทีละเกลียวนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะสีตรงไหนแล้ว
คือตัวไหน
ถ้าเกิดว่าเข้าใจคล่องไปแล้วเนี่ยมันอาจจะบ่มีเขาที่เหลืออะไร นะสีไปอีกแค่สองสามสองเฮ็ดเฮ็ดสวยกว่านี้อีก แบบนี้ลองสีใหญ่สีไม่ได้ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแกนแล้วเนี่ยสีรับจ้างได้เลย
อ่า
รับรองไหวไหวอยู่แล้วค่ะหน้าแปลนตัวนี้ไม่พังง่าย
แต่ตัวนั้นมันมันไม่ไหว
เออใช่ตัวนี้มันไม่ไหว
เพราะว่าหน้าแปลนตัวนี้ทำให้แกนมันสึกเร็วด้วย
จ้า
ได้ครับ
จ้ะ
ครับโอเคครับเครื่องนี้เข้าใจอยู่เนาะครับ <laughs> ถ้าว่าเข้าใจกะพยายามเบิ่งเบิ่งคลิปนะครับเบิ่งคลิปที่ผมสอนนะครับ เวลาปรับสี เบิ่งว่า
ค่อยโทรถามเอา
อันอันใดเป็นจุดสำคัญ
เออค่อยเธอทำอ่ะเนาะ
<laughs> ได้
นะครับ อันใดเป็นจุดสำคัญ
ใช่
ครับ เอาสังเกตมันครับ เวลามันทำงานปุ๊บถ้ามันทำงานผิดปกติเสียงแปลกหูเฮาเนี่ย โทรถามผมได้เลย อันโทรถามนี่ผมไม่ได้คิดเงินนะครับ
จ้า
<laughs> โทรถามได้เลยนะครับหลายคนที่ถาม
นู่นยายกลัวกว่าคิดตังค์อะตี <laughs> ก็
<laughs> หลายคนครับที่ถามเขามานะครับบ่ว่าจะเป็นอาการมอเตอร์บ่แม่นเครื่องสีก็มีครับไอ้พวกเลื่อยไม้ก็มี
อืม
<laughs> อันใดผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ
จ้านี่จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ